ปุ่น สวัสดีครับ
สวัสดีครับแม่ยายศรี
สวัสดีค่ะ โอ้ยอะตุ้มตุ้ยตุ้มตุ้ยพูดอะพูดอะพูดอะกระถอยหลังใส่คือกันเด้นั่น พุ่น พุ่น ขาหลังคือกันเด้นั่น อืออืออือ เห็นบ่พุ่น เพิ่นเห็นมาพุ่น พุ่น แรงจักหน่อยแรงจักหน่อยเด้อครับเด้อ แรงจักหน่อยพุ่นน่ะพุ่นน่ะจะไปอันเฮ็ดน้องเด้อ เอ๊ะบ่ฮักน้องติ โอ้ยฮักกันคือกัน พุ่น แม่โม่เพิ่นก็พุ่นตบมือปั๊บแป๊บอยู่พุ่น หยุดหยุดหยุดมิ่ง อี แม่โม่เพิ่นก็มีอันธุระของเพิ่นเนาะเพิ่นก็ยากคือกันเนาะ มาได้จังได๋แม่โม่เพิ่นว่า เฮ็ดคือกัน เพิ่นก็เต้นใส่คือกันกับแม่ก็จังซี่ล่ะนี่ เออแม่เพิ่นก็ตีเนาะ
เบิ่งฟันเบิ่งฟันบ่ได้ฟันแปลงฟันละวะนี่
เอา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 ผมแม่ปอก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 พุ่นอ่ะโอ้ย
ใหญ่เถอะนะเนาะอะไรใหญ่ก็นะประกบมวยเลย
ประกบเลยพุ่น
เออ มวยมุมน้ำเงินแม่แน่นอนแต่ว่า เอาไหวคู่แล้ว
<laughs> ไหวคู่ตัวเนาะ
เอาเลยนะโมนะโม โมแบกน้ำหนักเลยเอ้ย
ฮักแต่แท้ละฮักแต่แท้ละอันเขี้ยวน้อยเพิ่นนั่น พุ่น
เอาเลยเอาเลย
เต้นใส่อยู่จึบๆอยู่พุ่น
เอาเล่นไปเล่นมันเลยไหวคู่ไปไหวคู่มันเลยอะไรเอา
เอาไหวคู่ไผไหวคู่มัน สีแดงฝ่ายน้ำเงินก็ไหวคู่ละพุ่น
ไหวเลย
ทั้งมุมแดงก็ไหวคู่คือกัน พุ่นอะพุ่นอะ สุดยอดเลย มุมน้ำเงินสุดยอดเลยมุมเงินอ้าวมุมแดงล้มแล้ว
อาจารย์ไปอาจารย์มันครับฝึกมา
มุมแดงล้มแล้ว
กราบแล้วกราบแล้ว
โอ้
ไหวแล้วครับไหวแล้ว
เอา ทางนั้นก็อย่าเก่งหลายเด้อบ่เหลือเด้อนั่นเด้อของนั่นเด้อ ยีพุ่นน่ะ โอ้ อย่างคักเลยมุมน้ำเงินกับมุมแดง <laughs> โอ้ย ผมเศร้าเมื่อยก่อนแน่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 หางหางหาง โอ้ยเนาะ คือสิคักแต่แท้เนาะ เออ สมพอเจ้าของบ่เหลือล่ะแหม่ เหงาจนว่าอันดึงมาเวลาสิลุกเหยียบ ลุกแล้วก็เหยียบของเจ้าของแหม่หลุดออกเป็นกำเลยเด่น
ขาแม่เนาะคือแม่เพิ่นเนาะกกขาใหญ่กกเอ็น
เออ อันออกแบบมาโดย อันนี้เลยบ่ต้องเลย
แม่เขาเก็บ
เออ
สูงคือกันเนาะ
แม่น พ่อเขาก็ตัวใหญ่แม่เขาก็ตัวใหญ่
สูงได้ส่วนพ่อ
เพิ่น ประจำประจำประจำเพิ่นน่ะประจำ
เห็นแม่หางดีนะจักบาท เอาเจ้าเบิ่งแม่หางดี เจ้าให้เบิ่งแน่
เดี๋ยวนี้บ่เท่าใดตัวเดี๋ยวนี้บ่ค่อยเท่าใด
ใหญ่แล้วบ่สนใจ
ไหวคนละมุมเลยเอา
เอาเอิ้นขาหลังใส่เลยนั่นมับเลย
บ่อันปกติพ่อใหญ่คุณอยู่ไกลบ่ได้นี่เนาะซุมื้อมาหาเขาคือบ่มีทาง
เออบ่มีท่าทีเลยว่านั่นเนาะเออเอา พุ่นน่ะพุ่นน่ะพุ่นน่ะเอาเอา จังซี่ล่ะเด็กน้อยมันบ่ทันได้เข้าโรงเรียนคันเข้าโรงเรียนแล้วครูสอนก็สิฮู้อยู่ เออ
พี่มิ่งเป็นเก่งเลยว่าซั่น
ศิษย์มิ่ง
พี่มิ่งถ่ายทอดวิชาให้
บ่ว่าก็ช่างแล้ว
เอาเอ้ยเอาของพี่ไปไว้หมดเลยนะว่าซั่น
<laughs>
หลานเป็นเด็กน้อยพี่ใหญ่แล้วว่าซั่น
ได้แล้วได้แล้ว
เอาเอาเอาพุ่นน่ะ พุ่นน่ะ
เอาก่อนไปไงถือย่างก่อน
ครับผมหุ่นไปแล้วครับไปแล้วไปแล้วน้องนะโมไปแล้ว มิ่งน้องมาเล่นน้ำก็จะสะ อย่าสะหายหลายลูกพุ่นน่ะพุ่นน่ะพุ่นน่ะเออนั่นดิเห็นบ่นี่เห็นบ่
เห็นนั่นน้องเจ็บความหัก
กำดินวันตาพอเป่าเลยตีเห็นบ่พุ่นเอา อู้อู้เอาเอา พุ่นน่ะเป้อ <laughs> เย้
โอ้ยแม่นที่นี่
ตกมันแล้วมิ่งตกมันพุ่นอะเอา เคยเห็นบ่บาดนี้เคยเห็นบ่เอาไปแล้วสิแล่นนำแม่โม่ละไป ไปแล่นนำแม่โม่โลดไป พุ่นแม่เพิ่น อาลาจะดื้อหลายแม่เพิ่นว่า อาลาจะดื้อหลายพุ่นน่ะ น้องไปแล้วแม่โม่ไปแล้วเพิ่นคือเพิ่นอยากไปนำ โอ้ยไปนำแน่เพิ่นว่า ไปนำแน่ โอ้เบาๆเด้อลูกพี่ เออ เดี๋ยวผมก็ไปนำเดี๋ยวผมไปนำเอาปล่อยเบิ่งน่ะเป่าให้มันแล่นเบิ่ง นำทันบ่ ผมอยากไปครับผมอยากไป ผมอยากไปเพิ่นว่า อยากไปก็ไปตัวเนาะ ไปเลยพุ่นแม่โม่ย่างไปถ่าอยู่นำทางพุ่น เอาเสกทรายครับมื้อนี้เสกทรายผู้ใดถือทรายผู้นั้นถือเลขเอา เสกครับเสกพุ่น นั่น โอ้แม่เพิ่นก็นำสับปะรดตั้งแต่เอาออกมาพุ่น คือสิอยู่ได้แล้ว คันอยู่บ่ได้ศูนย์แล้ว นี่เพิ่นบ่ศูนย์เด้เพิ่นได้กินอ้าวอ้าวพุ่นน่ะอึอึอึ <laughs> ระวังนะระวังนะ เอาขึ้นเลยขึ้นกกไม้พุ่นขึ้นไปสูงๆพุ่น โอ้บ่บ่บ่เพิ่นว่า ขายาวครับขายาวพุ่นพุ่นโอ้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  โอ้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 ยเนาะเพิ่นออกเสียงแห้ง ครับขอบคุณแม่แม่ FC ทุกท่านนะคะที่เข้ามาชมคลิปวิดีโอ เข้ามาแล้วก็อย่าลืมเข้ามากดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนด้วยนะคะ ขอจบคลิปกันเนาะค่ะเนาะพบกันใหม่คลิปหน้าเด้อคลิปนี้สวัสดีค่ะ